เมื่อหลายปีก่อนมีนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษคนหนึ่งได้เพาะเลี้ยงแบคทีเรียไว้ในจาน เพื่อใช้ในการศึกษาวิจัยเรื่องไข้หวัด วันหนึ่งก็เกิดปัญหาขึ้นเมื่อเขาพบว่ามีเชื้อราเข้าไปปนเปื้อนและทำลายแบคทีเรียที่เขาได้เพาะเลี้ยงเอาไว้ นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเพาะเลี้ยงแบคทีเรียขึ้นมาใหม่ และเริ่มต้นนับหนึ่งในขั้นตอนงานวิจัยทั้งหมดอีกครั้ง เรียกได้ว่าเสียทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็เวลา เจ้าเชื้อราตัวป่วนได้สร้างปัญหาใหญ่ให้กับนักวิทยาศาสตร์คนนี้ แต่ก่อนที่เขาจะรู้สึกหงุดหงิดโมโห กลับฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเจ้าเชื้อราตัวป่วนนี้กำจัดแบคทีเรียที่เพาะเลี้ยงไว้ในจานได้ มันก็ต้องกำจัดแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายคนเราได้ด้วยเช่นกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นนำเขาไปสู่การค้นพบเพนิซิลลินหรือยาปฏิชีวนะ ซึ่งในเวลาต่อมา ยาตัวนี้ก็สามารถช่วยผู้คนทั่วโลก และชื่อของนักวิทยาศาสตร์คนนี้ก็คือ alexanderfleming นั่นเอง อุปสรรคปัญหาสิ่งท้าทายต่างๆ ไม่มีใครที่อยากพบเจอ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครหลบมันพ้น เพราะปัญหาถือเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา ดังนั้นจะดีกว่าไหม ถ้าเรารู้จักการเปลี่ยนตัวปัญหาให้กลับกลายเป็นมหาปัญญา อุปสรรคเป็นได้ทั้งกำแพงที่ขวางกั้น และเป็นได้ทั้งบันได ที่ทำให้เราไปในที่ที่ดีกว่าเดิม